ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
บทที่ 3 ความทรงจำของตัวตลก ย้อนกลับไปคาคาริซึ่งถูกนำตัวออกไปจากสนามรบโดยเฟลเวและเธอก็ได้ฟื้นคืนสติในขณะที่ผู้หมวดคอนโดทัศยาได้ถูกสังหารในสนามรบและนี่ก็เป็นผลมาจากการเป็นอิสระจากการถูกครอบงำแต่ตำแหน่งปัจจุบันก็เป็นอีกโลกหนึ่งที่คาการิไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคาการิก็พยายามที่จะเข้าใจสถานการณ์แล้วเธอก็เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยและคาการิก็ได้พูดว่า ดีโน่ และดีโน่ก็ตอบว่าดูเหมือนว่านายจะตื่นแล้วคาซาลิมฉันเดาว่าคนที่ควบคุมก็คงจะตายไปแล้ว และต่อมาคาการิก็ได้พูดว่านี่นายนะสังเกตเห็น และดีโน่ก็ตอบว่าฉันเห็นดังนั้นเจ้านายก็ได้บอกเธอคาคาริก็ประหลาดใจที่ได้ยินดีโน่เรียกชื่อของเธอที่เธอได้ทิ้งไปแล้วและสายตาของคาคาริก็ได้จับจ้องไปที่ยูกิ ที่อยู่ในท่านั่งสบายอยู่บนเก้าอี้ของเขา แต่ท่าทางของเขาก็ว่างเปล่ากล่าวในหนึ่งก็คือมันเหมือนกับที่คาคาริเคยเป็นยูกิก็อยู่ภายใต้การควบคุมของใครบางคนคาคาริก็ตระหนักในทันทีว่ามันไม่น่าแปลกใจหากยูกิได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเธอ และต่อมาดีโน่ก็ได้พูดอีกว่า ฉันไม่รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแต่ฉันก็บอกตามตรงฉันสนใจในรูปลักษณ์นั่นมากกว่าดีโน่ก็ได้พูดเช่นนั้นแล้วมองมาที่คาคาริ คนปัจจุบันซึ่งไม่เหมือนกับจอมมารคาซาลิมและเขาก็ยังห่างไกลและคาดเดาไม่ได้เช่นเคย คาคาริก็คิดขณะที่คลายความตึงเครียดอันที่จริง คางาริก็ไม่มีความสามารถในการต่อสู้เพียงพอในขณะนี้เธอก็อาจจะอยู่เหนือระดับแรงเอ แต่ในสายตาสัตว์ประหลาดตัวจริงเธอก็เป็นแค่ลูกปลาตัวเล็กๆความสามารถของดีโน่ก็ไม่เป็นที่รู้จักแต่ก็เห็นได้ชัดว่าเธอไม่เหมาะสมกับเขาดังนั้นคางาริจึงนึกถึงท่าทีที่ดีที่สุดที่เธอจะทำได้ในตอนนี้กล่าวในหนึ่งเธอก็กำลังรวบรวมข้อมูล และคางาริก็ได้ถามดีโน่แล้วตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหน พอนี้ฉะนั้นดีโน่ก็ได้ตอบอย่างคลุมเครือ คุณสังเกตเห็นไหมว่าตอนนี้พวกเราอยู่ในอีกโลกหนึ่งนี่คือสถานที่ที่พิเศษสถานที่แห่งการเริ่มต้น ติดกับโลกทั้งใบแต่ก็แยกออกจากพวกเขาเช่นกัน วังดาราสวรรค์สำหรับคาคาริแล้วมันก็เป็นชื่อที่ไม่คุ้นเคยอย่างไรก็ตามมันก็เต็มไปด้วยคำพูดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งจุดเริ่มต้นของไม่มีทางบ้านเกิดของ สตาร์คิงดากอนเวลดานาวา กล่าวกันว่าสถานที่แห่งการเริ่มต้นก็มีอยู่ก่อนการจะสร้างโลกทั้งมวลและมันก็เป็นนิทานพื้นบ้านที่จำได้แต่ในเทพนิยายเท่านั้นว่ากันว่ามีอยู่จริงแต่ก็ไม่เคยมีใครได้เคยเห็นมันด้วยซ้ำ การจะมาที่นี่มันต้องใช้กุญแจเพื่อผ่านประตูแต่ฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ตอนนี้ฉันก็ถูกพามาที่นี่แล้วฉันเข้าใจ ยังไงก็จะบอกคาคาริก็รู้สึกรำคาญแต่ก็จำได้ว่าดีโน่ก็เป็นผู้ชายที่ไม่ชอบเสียเวลาถ้าเขาไม่บอกเธอตอนนี้เขาก็จะไม่บอกอะไรเธอเลย ไม่ว่าเธอจะทำอะไรในกรณีนั้นสิ่งที่เธอต้องทำก็คือการถามอย่างอื่น และต่อมาคางาริก็ได้พูดอีกว่าฉันจะไม่บังคับคุณหรอกแต่ตอบตามที่คุณบอกมาก็พอ และดีโน่ก็ตอบว่าลำบากแค่ไหนรู้จักกันมานานแล้วไม่เป็นไรหรอก พอฉะนั้นคางาริก็ได้พูดว่าเอ๊ะจะให้ฉันเป็นอะไร ฉันก็จำได้ว่าเคยทำงานให้กับนายมาก่อนก็เลยก่อนที่คางาริจะพูดจบดีโน่ก็ได้ยืนขึ้นและดีโน่ก็พูดว่านายอยากรู้อะไร ถ้านายถามแบบนั้นนายก็จะลืมเรื่องในอดีตแล้วใช่ไหม และคางาริก็ได้พูดว่าใช่แน่นอนฉันจะทำ คางาริก็ได้ยิ้มให้กับดีโน่ดีโน่ก็ยังคงเหมือนเดิม คางาริก็โล่งใจที่เห็นเช่นนั้นแม้ว่าจะมีสถานการณ์ที่เข้าใจยาก และเธอก็ได้ถามดีโน่ว่าเจ้านายของเรายูกิคางุระซากะทำไมเขาถึงยังอยู่ภายใต้การควบคุมล่ะคุณเพิ่งจะบอกว่าคอนโดได้ตายไปแล้วไม่มีทาง พอดิชั่นนั้นดีโน่ก็ตอบว่าคุณเดาได้เร็วจริงๆใช่ไหมฉันรู้ว่าคุณอาจจะพูดถูกดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์ที่จะพูดแต่ฉันก็จะบอกคุณ คุณถูกคอนโดครอบงำแต่ว่ายูกิเขาก็ถูกครอบงำโดยคนเดียวกับที่ทำให้คอนโดได้ใช้อำนาจ พอดิฉะนั้นคางาริก็ได้ตอบว่าอย่างที่ฉันคิดเธอก็พูดมาแค่นั้นมันเป็นความจริงที่ไม่น่าเชื่อว่าเธอไม่ต้องการที่จะเชื่อว่า มีตัวตนที่สามารถให้อำนาจแก่ผู้อื่นในการครอบงำคนอื่นได้อย่างไรก็ตามดีโน่ก็จะไม่โกหกแบบนี้และเขาก็เป็นคนประเภทที่ไม่พูดหากว่าเขาไม่ต้องการดังนั้นข้อมูลของเขาจึงเป็นความจริงมากกว่า โยกิกำลังถูกควบคุมและเขาก็มีพลังอำนาจเฉพาะเจาะจงมากซึ่งทำให้ทักษะทั้งหมดเป็นโมฆะ แต่ความจริงที่ว่าก็มีคนที่มีอำนาจที่ฝ่าฟันมันไปได้ มันก็น่ากลัวมาก และเธอก็ต้องการให้โยกิกลับมาเป็นปกติ เพื่อที่จะหลีกหนีออกจากที่นี่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้อย่างไร ในกรณีเช่นนั้น และคางาลีก็ได้พูดว่า ลูกที่น่ารักของฉันอยู่ที่ไหน พอในเช่นนั้นดีโน่ก็ตอบว่า คุณหมายถึงคนที่ยืนอยู่ข้างหลังของคุณเหรอ คางาลีก็ได้หันกลับมามองอย่างตื่นตระหนก ไม่มีวี่แววของพวกเขา แต่นั่นก็เป็นที่คาดหมาย และเธอก็คิดในใจว่าฉันเข้าใจแล้ว คุณได้กลายเป็นตุ๊กตาต่อสู้ สังหารโหดที่ตามคำสั่งของฉัน คางาลีก็ได้เตือนตนเองว่าเธอก็ดูเหมือนจะรีบร้อน แม้ว่าเธอจะคิดว่าเธอสงบ จากนั้นเธอก็ได้ออกคำสั่งและคืนสภาพให้กับเทียและฟุตแมน ให้กับตนเองในอดีต อันหนึ่งก็มี undead ที่ไม่คุ้นเคยอยู่9ตน ได้ยืนเรียงแถวกันอยู่ แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่คางาลีกังวล ในตอนนี้เธอก็มีความทรงจำที่คลุมเครือ เกี่ยวกับช่วงเวลาที่เธออยู่ภายใต้การครอบงำ และเธอก็จำได้ว่าเคยได้รับคำสั่งให้ใช้คาถาต้องห้าม และเธอก็ได้บ่นว่า วันเกิดปีศาจแห่งความตาย ดังนั้นพวกเขาจึงต้องถูกสร้างขึ้นมาโดยสิ่งนั้น อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ใช่เจตจำนงของคางาลี และเธอก็ไม่มีความผูกพันกับสิ่งที่เธอสร้างขึ้นมา และต่อมาเทียก็ได้พูดว่า โอ้ ท่านประธานไม่เป็นอะไร ข้าเป็นห่วงท่านมาก และต่อมาฟุตแมนก็พูดต่อ โอ้โห น้ำตาถูกแล้วท่านประธาน เจ้านายช่วยเราใช่ไหม พอในเช่นนั้นคางาลีก็ได้ตอบว่าไม่ เขาไม่ได้ทำ มันไม่มีประโยชน์ที่จะปิดบัง ดังนั้นฉันจะบอกพวกเธอตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้เลวร้ายที่สุด คางาลีก็ได้กล่าวเพื่อชี้แจงให้กับพวกเขาได้ทราบถึงสถานการณ์ปัจจุบัน และดีโน่ก็ไม่ได้สนใจพวกเขา และก็ได้ถูกเพิกเฉย และเขาก็เผลอหลับไป และเทียก็ได้พูดว่าฉันเข้าใจแล้ว เพราะว่าเรายังดีไม่พอใช่ไหม พอในเช่นนั้นคางาลีก็ได้พูดว่า นั่นไม่จริงเทีย แม้แต่เจ้านายก็ยังถูกครอบงำ และฉันก็มั่นใจว่าเราจะไม่สามารถต้านทานได้ ไม่ว่าเราจะดิ้นรนมากแค่ไหนก็ตาม และต่อมาฟุตแมนก็ได้ถามว่า แล้วคุณจะทำอย่างไรจะเชื่อฟังไหม พอฟุตแมนพูดจบเทียก็ได้พูดว่าในเมื่อไม่มีผู้พิทักษ์เราจึงหนีไม่พ้น ฟุตแมนก็ได้ถามและเทียก็ให้ความคิดเห็น คางาลีก็ได้ตอบอย่างคลุมเครือ นั่นแหละที่เป็นปัญหา เท่าที่ฉันอยากจะหนี แต่ฉันกำลังจะพูดถึง วังนาราสวรรค์ซึ่งอยู่ในอีกโลกหนึ่ง ใช้เวทมนต์หลบหนีไม่ได้ อันที่จริงคางาลีได้ลองใช้เวทมนต์แห่งธาตุแล้ว teleport ไปแล้ว หากว่ามีสัญญาณของความสำเร็จใดๆ เธอก็ตั้งใจที่จะเอาเทียและฟุตแมนและยูกิหลบหนีออกไปอย่างไรก็ตาม เนื่องจากไม่ทราบพิกัดของตำแหน่งปัจจุบัน เวทมนต์จึงไม่ทำงาน และก็โชคดีที่ตัวเธอสามารถทำลายได้ อยู่นอกเหนือการควบคุมแต่ก็ยังชัดเจนสำหรับพวกเขาว่าตัวฉันไม่สามารถทำอะไรกับมันได้น่าเสียดายแต่นั่นก็คือความจริงแน่นอนว่าไม่มีผู้พิทักษ์แต่นั่นก็เป็นเพียงเพราะว่าคางาลิและคนอื่นๆเชื่อว่าจะหนีไม่พ้น และต่อมาคางาลิก็ได้หันไปมองที่ดีโน่และเธอก็ได้พูดว่าดีโน่เธอก็ได้ตะโกนเรียกดีโน่และดีโน่ก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาและดีโน่ก็พูดว่าฮะ อะไรนะ เมื่อคนกำลังจะเงียบหลับสบายคุณก็ยังมีคำถามอยู่หรือไม่ พอดีโน่พูดเช่นนั้นคางาลิก็ได้พูดว่าฉันไม่คิดว่าคุณจะตอบคำถามเหล่านี้ได้แต่ว่ามีวิธีใดบ้างที่เราจะหนีออกไปจากที่นี่ได้ และดีโน่ก็ตอบว่าคุณคิดว่ามีไหมล่ะพอในเช่นนั้นคางาลิก็ตอบว่าไม่ และดีโน่ก็ได้พูดต่อ ใช่ไหมฉันชื่นชมความคิดที่รวดเร็วของคุณเสมอดังนั้นคุณก็ควรจะหยุดเสียเวลาและเงียบๆเข้าไว้ ลักษณะที่เป็นไปตามที่คาดเอาไว้แต่ก็ยังคงเป็นทางตัน พระราชวังดาราสวรรค์ก็เป็นโลกขนาดเล็กมากมันมีอยู่ภายในพื้นผิวด้านในของทรงกลมโดยครึ่งล่างเป็นโลกและครึ่งบนก็เป็นท้องฟ้ามันมีไม่ถึงขนาด100ตารางกิโลเมตรและมันก็มีภูมิอากาศแบบอบอุ่นและไม่มีสีฤดูแล้วก็ยังมีปราสาทชอล์กที่สวยงามแต่นั่นก็สมบูรณ์แบบดอกไม้ที่ไม่แห้งเหี่ยวผลไม้ที่ไม่เน่าน้ำสะอาดและดินก็ชื้นดังนั้นจึงมีทุ่งดอกไม้บานสะพรั่งอยู่เสมอและต้นไม้ก็ให้ผลที่หอมหวานและมันก็หอมหวานในโลกนี้ ที่เวลาดูเหมือนว่าจะหยุดลงไม่มีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงใดๆคางาลีและคนอื่นๆก็กำลังรออยู่พร้อมกับสวดมนต์ภาวนาจากนั้นพวกเขาก็สามารถมองเห็นปราสาททั้งหลังและอีกด้านหนึ่งก็คือประตูใหญ่สุดขอบโลก แต่เมื่อประตูปิดลงดูเหมือนชัดเจนว่ามันจะหลบหนีออกจากโลกนี้ไม่ได้ ดังนั้นคางาลีจึงไม่ท้อแท้กับคำตอบของดีโน่และพยายามคิดหามาตรการตอบโต้อย่างใจเย็นอย่างไรก็ตามมีใครบางคนออกมาจากปราสาทเพื่อขัดขวางเธอเขาก็เป็นผู้ชายที่มีกล้ามเนื้อและใบหน้าที่ไม่น่ากลัว ดูเหมือนว่าเขาจะปล่อยวิญญาณที่พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาซึ่งมันก็บ่งบอกว่าเขาแข็งแกร่งมากและต่อมาก็ได้มีคนพูดกับดีโน่ว่าท่านดีโน่ข้ารู้สึกลำบากใจ ผู้ชายรูปร่างใหญ่คนนี้จะเป็นมิตรกับคนกลุ่มนี้ได้อย่างไรผู้ชายคนนั้นก็ได้ดูถูกคางาลี และคนอื่นๆอย่างเป็นธรรมชาติคางาลีก็รู้สึกรำคาญกับบุคคลนี้แต่ก็ต้องทนกับมันในขณะนี้และเธอก็มีบุคลิกที่ระมัดระวังและต่อมาดีโน่ก็ได้พูดว่าโนมใช่ไหม ดูจากรูปลักษณะแล้วดูเหมือนว่าเจ้าจะจุติได้สำเร็จพอลีโน่พูดเช่นนั้นชายคนนั้นก็ตอบว่าใช่ร่างของผู้ชายที่ชื่อว่าเวก้าเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ดีมากพลังในการฟื้นคืนชีพของเขาอยู่ในระดับสูงและด้วยอัตรานี้ข้ามั่นใจด้วยว่าคนอื่นๆและท่านนาริสจะสามารถจุติได้เช่นกันพอเช่นนั้นดีโน่ก็ตอบสั้นๆว่ารู้แล้วดีโน่ก็ได้ตอบทั้งที่ไม่ได้สนใจคางาลีที่ไม่รู้สถานการณ์และก็ฟังบทสนทนาอย่างเงียบๆเวก้าก็เป็นเวก้าแห่งพลังอย่างแน่นอนหนึ่งในผู้นำของเซเบรัสในความทรงจำที่คลุมเครือของคางาลีมีภาพที่พวกเขามาที่แห่งนี้ด้วยกัน เวก้าเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาหรือว่าบางทีอาจจะใช้แทนการจุติได้ไม่สิเป็นไปได้อย่างแน่นอนผู้ชายคนนั้นได้สืบทอดสายเลือดหนึ่งในความสำเร็จในการวิจัยของ
รอสโซ่ เมจิก อินควิซิเตอร์
เขาเป็นทั้งสัตว์ประหลาดและมนุษย์และสามารถฟื้นฟูตัวจากอาการบาดเจ็บใดๆได้ตราบเท่าที่เขาได้รับสารอาหารกล่าวในหนึ่งเขาก็สามารถงอกเงยใหม่ได้แม้ว่าแขนของมันจะถูกตัดออก และที่จริงก็ยังมีผลการทดลองที่แสดงให้เห็นว่าเขาจะฟื้นคืนชีพตราบใดที่หัวใจของเขายังคงหลงเหลืออยู่และนี่ก็คือส่วนที่น่าสยดสยองแม้แต่ส่วนของร่างกายที่ถูกตัดออกก็ยังพยายามที่จะกลับคืนสู่สภาพของร่างมนุษย์ในฐานะสัตว์ประหลาดที่ไม่มีความรู้สึกเป็นของตนเองและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ยูกิ มีคำสั่งให้เวก้ารวบรวมแขนขาอย่างเคร่งครัดหากว่าถูกตัดออก แต่มันก็ดูเหมือนว่าจีโนมคนนี้จะใช้คุณลักษณะของเวก้าให้ได้ร่างกายที่กวงทำไมเขาถึงต้องการร่างกายนี้ตั้งแต่แรกความจริงของเขาคืออะไรอันลักษณะหรือหมายความว่าเขาต้องจุติเหมือนกับปีศาจใช่หรือไม่ดูจากการปรากฏกายอันศักดิ์สิทธิ์นี้เขาก็จะเป็นเทวทูตย่อมมีพลังมากกว่าการครอบครองมนุษย์หรือว่าสัตว์ประหลาดอย่างแน่นอนคางาลีก็คิดเร็วและเธอก็เก็บเสียทั้งหมดความสามารถในการต่อสู้ของเธอแต่จิตใจของเธอก็ยังคงไม่บุบสลายและเธอก็ได้ข้อสรุปคร่าวๆคนของเขา คนเหล่านี้เป็นเทวทูตหรือว่ารูปแบบชีวิตทางจิตวิญญาณบางอย่าง และทรงจุติมาเพื่อบุกแผ่นดินเวก้าก็กำลังใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการสร้างร่างเหนือและเขาก็อาจจะยังมีชีวิตอยู่แต่เขาก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ สิ่งนี้ก็ถูกต้องเป็นส่วนใหญ่ยกเว้นว่าเผ่าพันธุ์ของโนมจะเป็นภูตผี เขาได้เสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายปลอมของเขาด้วยเวทมนต์โดยรวมเข้ากับเซลล์ของเวก้าด้วยวิธีนี้โนมก็ได้ประสบความสำเร็จในการจุติโดยสมบูรณ์ด้วยการผสมประสาน สารที่นำเข้าไปก็คือโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตที่เก็บมาจากพื้นดินเก่าในหนึ่งทั้งหมดที่เขาต้องทำก็คือกิน และมันก็เป็นวิธีการที่แตกต่างออกจากเอลฟ์ undead แต่มันก็สะดวกกว่าสำหรับโนม ซึ่งเป็นร่างกายกึ่งชีวิตอย่างไรก็ตาม โนมนี้ก็เป็นหนึ่งในลูกน้องของ ซาลาริโอ เขาถูกทิ้งให้พ้นจากการโจมตีในเขาวงกตของลามาลิสและพักอยู่ที่บ้าน จากนั้นเฟลเวก็ได้กลับมาพร้อมกับเวกาและคนอื่นๆ และสั่งให้โนมกลับชาติมาเกิด ซาลาริโอและกลุ่มของเขาได้กลับมาทันเวลาและพบกับดีโน่และคนอื่นๆ ด้วยความสำเร็จของ โนมในการทดลองและคนอื่นๆก็ได้เริ่มจุติ และนั่นก็คือเหตุผลที่โนมเป็นคนแรกที่ออกมา โนมก็คืออดีตนางฟ้าบัลลังก์ที่กลับชาติมาเกิด ที่ประสบความสำเร็จของเขาตอนนี้เขาก็สามารถใช้พลังได้มากกว่า ตระกูลจอมมารจากมุมมองของโนม คางาลีซึ่งเกือบจะเหมือนกับมนุษย์ ไม่มีอะไรมากไปกว่าผงฝุ่น ดังนั้นแน่นอน เขาจะพูดในฐานะผู้ที่อยู่เหนือกว่าพวกเขา และโนมก็พูดว่าคางาลีใช่ไหม คุณก็เป็นแค่เครื่องมือในการเพิ่มความแข็งแกร่งของเรา ดูเหมือนว่าคุณจะฟื้นเจตจำนงอิสระของคุณอีกครั้ง หลังจากการตายของคนที่ดูซึ่งเหมือนว่าจะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ที่ไม่มากก็น้อย แต่อย่าไปยุ่งเลย ท่านดีโน่ที่นี่ไม่มีอะไรเหมือนคุณ คนในเช่นนั้นดีโน่พูดว่า เฮ้หยุดอยู่ตรงนั้น แต่โนมก็ไม่เชื่อโนมก็พูดว่า ไม่ท่านดีโน่ ท่านดีโน่เป็นหนึ่งในเจ็ดเทวทูตบรรพกาล เมตตาของคุณมันเกินกว่าที่จะพูดอย่างไม่เป็นทางการกับคนเหล่านี้ และดีโน่ก็ได้พูดว่า นั่นคือเหตุผลที่ฉันบอกว่าตัวฉันกับคาซาลิมเป็นคนรู้จักเก่า พอนี้เช่นนั้นคางาลีก็ได้พูดว่า ตอนนี้ฉันไม่ชื่อว่าคางาลีเรียกฉันอย่างนั้นจากนี้ไปได้ไหมพอนี้เช่นนั้นดีโน่ก็ตอบว่า จะบอกว่ามันเจ็บปวดที่จะจำแต่ว่าชื่อนั้นมันก็ดีที่มันสั้นลง เอาละคางาลีมาแตกต่างจากชาติก่อนของเธอในฐานะผู้ชาย คางาลีก็เป็นผู้หญิงที่สวยงาม การเปลี่ยนชื่อก็ไม่รู้สึกผิดปกติ และดีโน่ก็ยอมรับอย่างง่ายดาย โดยที่ไม่สนใจโนม ดีโน่และคางาลีก็ยังคงสนทนากันอย่างเป็นมิตรต่อ แต่โนมนี้ก็หงุดหงิด เจ้านายของโนมก็เป็นอดีตเคลูบชื่อว่าดาลีสเป็นผู้ชายผู้สูงศักดิ์ที่มีลักษณะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม และเขาก็เป็นรองผู้บัญชาการของ ซาเลโอแต่ถึงกระนั้น ดาลิสก็ไม่สามารถเทียบได้กับสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและนั่นก็คือ บรรพกาลพวกเขาไม่ได้รับชื่อเมื่อไม่นานมานี้เหมือนที่โนมได้รับ พวกเขาถูกสร้างขึ้นมาและตั้งชื่อโดยพระเจ้าเวลดานาวาเอง พวกเขาก็คือเซราฟิมผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำลายล้างพวกปีศาจมาตั้งแต่แรกเริ่ม และสำหรับโนมพวกเขาก็เป็นเหมือนกับเทพเจ้า และทัศนคติของคางาลีก็เหลือทน แม้ว่าดีโน่เองจะอนุญาต แต่ก็ยังส่งผลต่อสถานะของซาลาริโอหากปล่อยเอาไว้โดยไม่ตรวจสอบ เมื่อคิดอย่างนั้นในที่สุด โนมก็ได้ตัดสินใจที่จะใช้กำลัง และเขาก็พูดว่าฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าอย่าดื้อ และเขาก็ได้ยิงพลังจิตวิญญาณจำนวนมาก ไปที่คางาลีซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ ดีโน่ก็ไม่ขยับเพราะว่าเขาไม่ต้อง ในตอนนั้นฟุตแมนก็ได้พูดว่า ฮู้ฮู้เรื่องยาวจบลงแล้วเหรอ คุณก็เป็นคนหยาบคายกับประธาน ต่อด้วยเทีย ใช่ถูกต้องทำเลยฟุตแมน สหายที่เป็นอันที่รักของคางาลีและตัวตลกผู้ซื่อสัตย์พร้อมที่จะต่อสู้กับโนม การต่อสู้ได้กลายเป็นด้านเดียวและดุเดือด เดิมทีโนมก็เป็นภาพหลอน ที่ทำสงครามกับแมลงในฐานะกองกำลังภายใต้คำสั่งของซาราริโอ แม้ว่าเขาเพิ่งจะได้รับร่างกาย เขาก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดใดๆ ในทางกลับกันความสามารถในการต่อสู้ของเขาก็เพิ่มขึ้น ค่าพลังการดำรงอยู่ของเขาก็เกิน1 ล้านยิ่งไปกว่านั้น เพิ่มเติมร่างกายที่ว่างเปล่าของเขาจำนวนเวทมนต์ที่เพิ่มขึ้นในขณะนี้ กับโนมที่อยู่ในสภาพที่ดีเยี่ยม และฟุตแมนซึ่งมีความสามารถในการต่อสู้ที่สูงกว่าเคแมน สติปัญญาของเขาต่ำ แต่พลังของเขาไม่มีที่เปรียบ พลังการดำรงอยู่ของเขาอยู่ที่ 1.3 ล้าน และเมื่อตอนนี้การจำกัดของเขาถูกยกเลิก พลังของเขานั้นก็เทียบไม่ได้กับตอนที่เขาต่อสู้อยู่กับเกล ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงระเบิดบึม ฟุตแมนก็ได้ต่อยโนมในขณะที่เขาตะโกนว่ากู้บ้า ใบหน้าของโนมก็ได้ยุบลง และเขาก็ได้ปลิวไป และฟุตแมนก็พูดว่าโฮ่โฮ่ฉันมาหานาย เขาก็ได้ไล่ตามโนมโดยที่ไม่คำนึงถึง เขาก็โจมตีและโจมตีโจมตีต่อไป เขาก็ได้คว้าเท้าของโนมและเหวี่ยงเท้าเขาไปรอบๆ และเขาก็ยังเหวี่ยงโนมขึ้นไปบนอากาศ และทำให้ฟุตแมนกระโดดออกไปเช่นกัน เขาก็ได้เด้งกลับมารับแรงกระตุ้น และใช้ร่างกายของเขาเองเพื่อเป็นลูกกระสุนปืนใหญ่พุ่งเข้าใส่โนม จากนั้นเขาก็ได้คว้าตัวโนมและกระแทกลงไปที่พื้น น้ำหนักทั้งหมดของฟุตแมนก็อยู่บนหลังของโนมเช่นกัน เพิ่มแรงกระตุ้นที่ทำให้เขาล้มลงไปบนกับพื้นโลก แม้ว่าฟุตแมนจะไม่ฉลาดนะ แต่ว่าเขาก็มีความรู้สึกที่ดีในการต่อสู้ ถ้าโนมเขาได้รับเซลล์ของเวก้า เขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ หลังจากที่เขาถูกฉีกขาดหรือไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาก็จะรู้โดยสัญชาตญาณว่า การโจมตีดังกล่าวไม่มีความหมายดังนั้น เขาจึงต้องต่อสู้โดยสะสมความเสียหาย และกีดกันความแข็งแกร่งของเขา ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า